ต่อไปนะครับเป็นการบันทึก หลักฐานการจ่ายเงินนักเรียนทุนเสมอภาคกลุ่มต่อเนื่องนะครับ ของครูประจำชั้น มีวิธีการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ในระบบอินเทอร์เน็ตเสียก่อน นะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ การค้นหาของ Google นะครับ เข้าไปที่ เว็บไซต์ของเขต ของเรา ครับหลังจากนั้นก็คลิก เข้าสู่ เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ เลื่อน ไปหา โปรแกรมนะครับ ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน นะครับคลิก เสร็จแล้วก็เข้าไปสู่รหัส นะครับของคุณครู ที่ปรึกษาของแต่ละชั้นนะครับเข้าสู่ระบบ ก็จะขึ้น คัดกรองนักเรียนยากจน นะครับกับ เข้าเรียนและน้ำหนักส่วนสูง แล้วก็คลิกไปที่คัดกรองนักเรียนยากจน นะครับหลังจากนั้น ก็ให้เข้าไปที่ แบบฟอร์มนักเรียนยากจน นะครับแล้วก็คลิกที่แบบรายงานการจัดสรรเงินอุดหนุน แบบมีเงื่อนไข 1/2564 กลุ่มต่อเนื่องนะครับคลิก แล้วก็เลือก ชั้นที่ เราดูแลนะครับ เลือกห้องที่ 1 การกรอกนะครับ ไปที่ วันที่จ่ายเงิน นะครับเช่นของผมก็กรอกวันนี้ก็ คลิกนะครับวันที่ 4 สิงหา เสร็จแล้วเราก็อ่านดูรายละเอียดนะครับ ให้ครบถ้วนว่า นักเรียนของเรานี่มารับครบไหม นะครับเราก็เช็ค อย่างม.3 นะครับทั้งหมด 11 คนนะครับ ธนกิจ บุรินทร์วานิช ธัญณัฐชนการธิตาภา นิชาปิยวัน พัชรภาลสิตาเกวลิน อันนี้รับ ครบทุกคนนะครับ11 คน เราก็ ติ๊กตรงคำว่า จ่ายเงินนะครับ เสร็จแล้ว เบิกจ่ายเงินได้ครบถ้วน แล้วก็มาที่ลายเซ็นครูประจำชั้นนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ no image นะครับ ตรงนี้เราจะต้องมีไฟล์ สำหรับใส่ ลายเซ็นของเรานะครับ ที่เราเซ็นไว้เรียบร้อยของผมนี่อยู่ ในไดรฟ์ที่ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คลิกเข้ามา แบบนี้ นะครับ ก็ตรวจสอบดูความถูกต้อง เมื่อถูกต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่เราได้จ่าย ทั้งหมด 11 คน อัตราคนละ 1,500 รวมเป็นเงินเท่าไหร่ เมื่อครบนะครับ ติ๊กคำว่าจ่ายเงินได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตรวจสอบดูแล้วทุกอย่าง แล้วก็เราก็ มากดคำว่าบันทึก นะครับ แล้วก็ตกลง ก็เป็นอันเสร็จนะครับของการ บันทึกแบบรายงานการจ่ายเงินทุนเสมอภาค กลุ่มต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณครับ